ถึงโรงเรียนสักทีนะ ไปที่ห้องกันดีกว่า เฮ้ยก็ไปโรงเรียนสายอีกแล้วไม่นะ ฉันต้องรีบไปหยิบกระเป๋าแล้ว รีบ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 โอ้ยไม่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 สวัสดีโบฉันไปโรงเรียนก่อนนะ เร็ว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 กระเป๋าอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอเคไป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 เดี๋ยวขับรถไป ไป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  เฮ้ยถึงห้องสักทีอ้าวสวัสดีทอมทอมสวัสดีทอมสวัสดีสวัสดี เสียงเพลงจากที่ไหนเนี่ย เสียงเพลง เฮ้ยวันนี้คงไม่เกิดเรื่องหรอกมั้ง เอ๊ะว่าแต่วันนี้ต้องเรียนอะไรเป็นวิชาแรกนะ อ๋อลืมอีกแล้วอะ ฮ่าฮ่าเธอจำได้ไหมต้องเรียนวิชาอะไรเป็นวิชาแรก เออฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันจ้า ฮ่าขอบคุณค่ะหัวหน้า พี่จ๋า พี่จ๋า พี่อยู่ไหนจ๊ะ พี่ พี่อยู่ไหน หนูอยากเล่นกระโดดกระโดดจ้า พี่ พี่รอหนูก่อนนะพี่ พี่เป็นไหนอ่ะ พี่ พี่มาเล่นด้วยกันก่อนเร็วเร็วเร็ว มามามา หนูเล่นอันนี้ อ้าว เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ แล้วเอาขึ้นไม่ได้อ่ะ พี่เร็วเร็ว โอ้ย โอเค โอเค หาทางขึ้นให้ดีนะ เดี๋ยว เอ้ย พี่ก็ตามเธออยู่เนี่ย โอเคค่ะ เย้ เล่นได้แล้ว สนุกจัง สนุกจัง วันนี้รู้สึกลางไม่ค่อยดีเลย จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า กลิ่นอะไรนะ กลิ่นอะไรกัน เมื่อกี้ฉันได้กลิ่นอะไร มันกลิ่นเหม็นไหม้ ไม่นะ ข้างบนเกิดไฟไหม้ แย่แล้ว ต้องรีบไปอพยพคน พวกนั้นคือใคร เขาออกกันมากันได้ เราไม่ต้องช่วยพวกนี้ หวัดดี เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ อ๋อ อยู่ๆ แก๊สในห้องครัวก็ระเบิดนะจ๊ะ ฉันกลัวมากเลย เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ยังมีคนอยู่ในนั้นอีกมากมาย ได้ค่ะ ขอบคุณที่บอกนะคะ บายค่ะ จ้า รีบๆ ไปช่วยเขาเร็ว ค่ะ พี่ชาย จริงด้วย พี่ชายฉันอยู่ในนั้น พี่ชาย เธอออกมานี่ก่อนนะ มา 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 โอเค ออกมาหมดแล้ว ไปเอารถดับเพลิงนี่ไง ขึ้นไปเลย ไม่มีเวลามีความสุขแล้ว นี่คือแผนที่ของเมือง ไปที่โรงเรียนกัน เอ้ย เดี๋ยวโรงเรียนไหม้ เดี๋ยวโรงเรียนอาจจะถูกยุบได้ รีบๆ เร็ว เฮ้ย ไม่ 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 เกือบไปแล้ว ฉันขับรถไม่ระมัดระวังอีกแล้วล่ะ คราวหลังต้องให้พี่ชายมาช่วย เอ้ย ลุงใจเย็น ผอ.คะ จัดการทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ อ๋อ ขอบคุณ ขอบคุณ เรียกทุกคนลงมาก่อนได้ไหม ได้ค่ะ รับทราบเลย <laughs> พวกเรายินดีด้วยนะ ตอนนี้เธอจะเป็นนักดับเพลิง เอ๊ะ แต่ฉันก็มีหน้าที่ของฉันอยู่แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ช่วยเมืองทั้งที ได้อยู่แล้วค่ะ เย้ ดีใจจัง ดีใจจัง <laughs> บ๊ายบาย